คุณน่ะลงไปลึกๆเลย
ล็อกไปประตูล็อกไป
ก็ได้ผู้ละห้าหกกระสอบแปดกระสอบสิบกระสอบ
โอ้ มือนี่นาได้
เจ้าก็เบิ่งได้ไปยังน่ะเพิ่นยกอันไอ้เพิ่นบ้านสามเปิด
อันไหนก่อ
ปลาน่ะเพิ่นบ้านสามเปิด
โอ้เพิ่นว่านสามได้ตินั่น
บ่เพิ่นบ้านสามเปิดแม่สามเทียแม่เพิ่นได้เต็มน่ะ
โอ้สามเทียได้ตินั่นบ่แม่นเป็นร้อยโลติหั่นน่ะ
ว้ายอยู่ในถังน้ำแข็งอาจจะว่าล้น
เออ
จ้า
ปาดตัวนี้คือ ฟ้าฝนตกลงมาวิถีชีวิตของพี่น้อง นะครับหาปูหาปลา เนาะ อันนี้ โอ้ ก็มี คุณ แม่วิไล เพิ่นโทรศัพท์มาเพิ่นว่าให้มาเบิ่งป่าแหน่มาเบิ่งป่ามาถ่ายป่าแหน่พี่น้อง เออมาถ่ายเอาแหน่ เพิ่นกำลัง แต่เบิ่งเพิ่นห้าวขึ้นอันนี้ก็ได้ห้าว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 ซะก่อน เออโอ้พุ่นน่ะ เทิงห้าวเด้อนั่นนั่นเบิ่งถ้าเพิ่นเบิ่งหาป่าย่างไปเพิ่นเพิ่นก่อนไป
เบิ่งก่อน
เออ เอาห้าวห้าวห้าว ห้าวเบิ่งจักบาทเนี่ยได้พ่อ นั่นบ่ได้ห้าวเบิ่งให้แน่เนี่ย พี่น้อง วิถีชีวิตของ อ่าพี่น้องชาวบ้านเฮานะครับฟ้าฝนตกลงมาน้ำมากน้ำหลากน้ำไหลปลาก็ขึ้น บ่ได้หันเพิ่นบ่ให้จับปลาเพราะว่าปลามันไข่ อ่าช่วงนี้ปลามันขึ้นห้ามก็บ่ได้แล้วน้ำมันไหลมันก็สิไหลลงแกงละว่า อืม เออเอาเอาเอาขึ้นเอาขึ้นสิเบิ่งโชว์นั่นเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่ง โอ้อันนั้นได้ซ้ำนั้นอันได้ซ้ำนั้นโอ้ เอา เอาห้าวห้าวขึ้นห้าวขึ้นห้าวขึ้น ห้าวขึ้นห้าวขึ้นห้าวขึ้น เออไล่สดเปิดแดงมาแล้วรุ่นซอยกันป้า เถอะ เออเอา เออได้ซ้ำนั้นละ นะครับ นี่ น้ำมันไหลลงแก้งละว่า ถ้าน้ำแก้งละว่าหลากมันก็สิไหลขึ้นมาท่วมบ้านไผ่ นะ ตามไปดูนะครับปลา เพิ่นบอกว่าให้มาเอาปลาไปเฮ็ดปลาดาอ่าปลาแดกแหน่เพิ่นว่า กำลังไปเบิ่งล่ะครับว่าปลาเพิ่นได้จั่งใดไปถามเบิ่งผู้เพิ่นหมานบ่ โอ้ยเที่ยวทางจนว่านั่นเนาะนะ
สามแห
แม่งน่ะสามแหที่นั่น
สามแห
สามแหได้จักโลนี่ประมาณประมาณ
ประมาณ
นี่แหละครับประมาณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเนี่ย
เออเที่ยวเดียวติ
ผมกาบ่ถือครับเพราะ
จะเท่าไหร่ล่ะ โอ้หลายอยู่เลย
อืม โอ้เอาปานใด อยากให้มันมีจังสี่เป็นเดือนเด้เนาะ เออ เอา เบิ่งดูพี่น้องห้าวสามเทียได้บ่ต่ำกว่าบักสิบกิโล ปอนซ่อนหลาย หมองเพิ่นเอาไว้ถ่ายอยู่ทางไหนบุ เพิ่นบอกว่าหาโลลอยมาเอาไปเฮ็ดปลาแดกแหน่ว่าซั่นว่า สิซื้อไปให้ยายเฮ็ดปลาแดก เออ เพีย เบิ่งไปหยังทางผลเพิ่นห้าวขึ้นนะเนาะ ฝั่งนั้นก็มี อืม ปลาพี่น้องปลา ทางพุ่นน่ะ โอ้ หวัดดีหวัดดีหวัดดี ปัดโทษได้หลายปานใด
นี่แหละครับ บาทเดียว
ผู้ใดคันว่าไปหาปลาสุดนั้นลงบ้านอยู่คุมสะพานขาวนั่น ลงบ้านกลับบ้านบ่ถือว่าเนาะ
บ่รู้ได้ป่ะ
เขาก็
ผมก็อยู่ในกลุ่มขนมจีนเขาเด้เฮ็ดงานอยู่บขสเด้
ก็จังหวะนั่นละ
ผู้ใดผู้นี่
แต่ว่าเพิ่น
มือหนึ่งป่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยมั้งสองมื้อนี่น่ะมื้อฝนตกแรงๆล่ะ
ลงบ้าน
ลงบ้านบ่เข้าบ้านว่าซั่นว่าเมียไปนำหา ไปทางอันสะพานดำหมดไหม ว่า จังหวะแล้วพุ่นหลังลงสีเก่าพะนะ นี่เบิ่งบัดที่นี่ไสล่ะ
สร้างโย
สร้างโยวางไดสร้างโย ได้บ่ ปลาหยังล่ะแนวนี่เขาเอิ้นปลาหยัง
เขาเจียปลาหลายแนวอยู่
ติ
ในเฟซบุ๊กแม่น
โอ้ ใส่เบิ่ง
จ้ากระสุน
โอ้
อันนี้ปลาอิหยังเก็ดน้อยๆเขาเอิ้นปลา
เบิ้ลจับเนี่ยไปเนี้ย
อืม
นี่
ปล่อยมันไปโลดกันตัวน้อยนั่น จะไปกินมันเถอะบ่มีหม่องกินดอก
เอาจากลูก
เอา ผู้ใด จองไว้นะผู้ใด
นี่นะเพราะนั้นเรา
ติ เดี๋ยวจะ
ร้อยหนึ่ง
นี่กี่ร้อยนึงเนี่ยป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวว่า
ห่วย
จากลูก
อยู่ไสคันมีแบบใดซ้ำใดเนี่ยพ่อสิบโลบ่เดี๋ยวนี้
อันนี้ครับครับครับไปพี่ครับ
ใส่ใส่
พอเตียวหารถติ
นี่ล่ะเสียวนี่ล่ะจะเรียกตัวใหญ่ออกไปหลายไหม
เดียวกันเลยครับ
ตัวใหญ่หายหลายแล้วจ้า
เออตัวใหญ่หายหลาย นั่นละ
ตัวใหญ่โพดเนี่ย มาบ่มีไข่นะตัวใหญ่มันบ่ไข่คือตัวน้อยเด้
ห่วย ยามันเถาะเอาไปเฮ็ดปลาแดก เออ
ใส่ก็ได้ใส่ไปเลย
บัดนี้สิให้ใส่ใส่บัดนี้
ใส่ถุงนี่
ถุงนี่มันบ่พอดอกนี่ถุงนี่
สองถุงเนี่ยจ้ะ พ่อบ่เอาถุงมาน้ำนอนอยู่หวย
ล้ำแม่ล้ำแม่ล้ำแม่ปลาสิได้ไหม
ซี่แล้วจ้อยกายแล้วจ้อย
สีหยังเนี่ย
ซี่แล้ว
สีหยัง
เก้าสิบโลแหม
ห่วย
เอาสิบเอา
คือว่าหาโลร้อยมันก็สี่โลตัวเนี่ยมันสิพอร้อยติ
เออหาโลลอยแหม่
หาโลละกับสี่โลแม่จ้ะ
กิโลนั้นถึงห้าโล
นี่เด้ครับถุงนึงท่านเดียว
ก็เลยบอกเขา
เอาเป็นสิบโล
หาโลร้อยบ่ติ
ใส่อีก
ห้าโลแล้ว
เอาสิบสิบสิบประมาณสี่
เป็นเงินสามร้อยมันจะกิโลก็
สามร้อยสิบห้าโล
เอาสิบห้าก็สิบห้าสิบห้าเอายี่สิบโลลงไป
ยี่สิบโล
เออ เอายี่สิบโล มันบ่ถือได้หลายปานนั้นเสียปานใด
เอานี่วันนี้
นี่ไปเอาไปปิ้งไหม
เอาไปปิ้งก็เอาตัว
หมูหมูไข่ไหม
มีมุกไข่
ขายโลจักบาท
ไปไหมเจ๊
ก็ซ้ำกันนั่นล่ะ
ฝากไว้เพราะยันนี่บ้านสิบอกเรามาเอาเอามา
บ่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 จะฝาก
บ่แม่นสิให้เรามาเอาน่ะนะให้เรามาเอาอยู่น้องเราเขียน
โลเท่าไหร่มื้อนี่
อันมื้อใหญ่นี่สี่โลติ มื้อใหญ่สี่ขันรวมจังหาจ้า
โอ้นี่สี่โลร้อยดิ
จ้า
นั่นน่ะอีกเหลืองล่างสี่โลร้อยดิ
มันไข่วะเนี่ย
ไข่ด้วย
ไข่ตัวน้อยๆยังไข่
เมืองพี่น้องตึกตึกห้อยเดียวกันก็ได้เนาะปลาเจนมันหลายเนาะ แต่ว่าเอาอวดมาลากไว้เนี่ยเฮา
ลากนี่เลยน้ำไหลเป็น
ติ
ลากเข้าเบิดแล้ว เนาะ
อืมอืม เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวแถม
อืมเอา
มาแล้วเอาเอามาใส่
เบิ่งดูปลาตึกเทียเดียวพี่น้อง ตึกเทียเดียว
มันไม่นานนะจังไง
เอาอันนี้ตี
มันบ่มีครูจักครูติดอันนี้โยมาให้จักอันได้เพียงแล้วจะไม่ย่ำไปค่อยไปเอาเพียงเดี๋ยวนี้
นี่เดี๋ยวไม่ต้อง
ปุ๋ยได้ได้บ่นั่น
มันสิขึ้นรถมันก็เปลี่ยนเหมือนรถทนตัว
มันอยู่ห่วยเนาะเฮ็ดจังได๋
ก็แม่นอยู่แล้ว แต่ว่าเฮาก็บ่ได้เตรียมหยังมาเฮาก็ว่ามันสิบ่ได้เอาปานนี้นะ เออเอา
ตัวใครๆนะ
ทั้งขาวเนี่ยทั้งสีเนี่ย
ถัง
อืมเอาเอา ก็เอาทางหยังก็ได้ว่าถ้าใส่ให้แล้วบัดนี้สิย่ำไปก็จ้องค่อยไปเอา
ไปเอาน้ำเล้า
เออใส่อันนี้มันก็รถแห่ง บ่แม่นรถธรรมดาเนาะ เออคันแม่นปิกอัพกับใครแน่
มันบ่มีแล้วอยู่ห่วย
เออเอาเอาเอา
มันนั่นมี
ก็บ่คิดว่าสิมานั่นเด้คันเอาก็สิไปเอาน้ำยานางจักคู่มาใส่เอาเด้อเนี่ย
โทรมาอยู่
เอออันนี้มันผันบ่แวหันก่อน
เอาถังถังขาวมีปลาบ่น่ะ
เอาเอาเอา
มี